กลับมาแล้วครับผมกับ Nutribird P สิบห้า Original ตัวนี้นะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยได้ดูคลิปเก่าๆไปแล้วก็ลองไปซื้อมาให้นกของคุณกินก็ติดใจกันหมดเลย ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็เอามาให้ดูว่าเฮ้ยนกของเราเนี่ยกินตลอดเวลากินจริงๆ กินจริงจังเลยนะครับผมซึ่งพอเราแกะมากินก็หอมฉุยเลย พอเรายื่นให้ก็เหมือนเดิมครับผมนกเนี่ยรีบเข้ามาอย่างตัวนี้เนี่ยเก็บไปหมดเลยหกเม็ดเกลี้ยงเลยนะครับผมซึ่งทำให้ตัวอื่นๆเนี่ยอดกินก็เลยต้องเดินไปหยิบมาให้เพิ่มนะครับซึ่งบอกตามตรงวันนี้แอดมินมาเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับก็ลืมเอาอาหารนกมามีแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็โอ้โอเคอยู่ได้สบายมากไม่จำเป็นต้องให้อย่างอื่นเพิ่มก็อยู่ได้สบายๆแล้วก็สุขภาพดีอย่างแน่นอนเพราะว่าตัวนี้เนี่ยกินง่ายแล้วก็ย่อยง่ายด้วยนะทุกคนเพราะฉะนั้นใครนะครับที่ยังไม่ได้ลองนะครับผมแนะนำเลยให้ลองไปหาซื้อมาให้นกที่บ้านของคุณกินดูนะครับผม Nutribird Original P สิบห้า ตัวนี้นี่เองครับผมถ้าเกิดว่าใครซื้อไปแล้วแล้วก็นกลองกินแล้วติดใจไหนคอมเมนต์มาชื่นชมกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เชิญชมนกกินอาหารกันอย่างอร่อยอร่อยต่อไปขอบคุณมากครับอย่าลืมไปหาซื้อตามกันมานะครับทุกคน